กรรมดีคนดีทำได้ง่าย กรรมดีคนชั่วทำได้ยาก สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก เสนอ กรรมลิขิต ชะตาชีวิตลิขิตด้วยตัวเอง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กรรมลิขิตคืนนี้เป็นเรื่องราวของชายหนุ่มชื่อสำราญ ที่มีชีวิตรักไม่ได้สำราญอย่างชื่อ แต่รักของเขากลับกลายเป็นรักหลอนที่เหนี่ยวนำให้ชีวิตของเขาต้องพบกับความวิกลจริต และนี่คือกรรมลิขิตในตอน รักหลอนครับ
เรารักคนที่บ้านนี่ครับเราก็แอบชอบเขาเนี่ยที่เขาไปทำงานที่สมุทรสาครเนี่ย สงกรานต์ที่ปีใหม่ทีถึงได้เจอกันถึงได้คุยกัน
เออแล้วน้องหญิงเขาชอบ ต้นดาวเรืองที่ฉันให้ไหมอ่ะ
ดาวเรือง
จ้ะ ดาวเรืองที่ฉันยกกระถางไว้ให้ที่บ้านเลยไง
ชอบพี่ชอบ
จริงเลยจ้ะ <laughs> ดีใจจังเลยอ่ะ
<laughs> งั้นฉันกลับก่อนนะพี่อางเย็นแล้ว
เออเออเออ เออน้าสีจ้ะให้ฉันไปส่งไหมจ๊ะ
อุ้ยไม่ต้องไม่ต้องน้ากลับเองได้ไปละ
อืม
ไปกันนะพี่
จ้าจ้าขอบใจนะ
จ้าจ้ะ บริจ้าน้าสี
จ้ะสวัสดีจ้ะ
โชคดีจ้ะ เฮ้ย จะได้เจอน้องหญิงแล้ว เย้
เป็นอะไร
อยู่ดีๆมาทำให้รักทำไม แต่ก่อนแต่ไรไม่มีใครให้ห่วงมาเจอเธอรักเธอจนสุดสวงรักตกบ่วงเธอลวงให้ช้ำใจ ว้าย
เพราะดี
นี่น้ำต้มปลา
เออ
ที่สอบนั่นคือเป็นน้องของเพื่อนนะคะบ้านเดียวกัน
เออน้องหญิงจ๊ะคือพี่บะไม่ดีว่ะ สวัสดีจ้าน้องหญิงคือว่าพี่นี่เอ๊ะมันจะห้าวๆไปนะ
สองคำอะไร ก็ไม่กล้าจีบเขาก็ถามคำก็ตอบคำเหมือนกัน เราก็ไม่กล้าคุยด้วยก็คิดมาก เครียด
โอ้ยไอพ่อคุณบุญเฉิมเอ้ยผู้หญิงที่ไหนอ่ะเขาจะชอบดอกดาวเรืองกันวะ แล้วยิ่งเองอ่ะเล่นหอบเอาความรักไปให้เขาเป็นกระถางกระถางขนาดนั้นน่ะ
โอ้ย
ระวังเขาจะตกหลุมรักเองเข้านะเว้ย
อ้าว แล้วถ้าเกิดเขาไม่ชอบดอกดาวเรืองแล้วเขาชอบอะไรวะ เฮ้ย ข้ารู้แล้ว น้องหญิงของข้าต้องชอบแน่ๆเลย <laughs> ข้าจะต้องซื้อ หมูแดดเดียวไปฝากน้องหญิงเอาไปกินที่มหาชัย สุดยอดจริงๆ
ไปกันใหญ่แล้วไอ้บ้าเอ้ย นี่มึงจะจีบหญิงหรือว่ามึงจะซื้อกับข้าวไปให้แม่มึงกินวะ
เอา
ผู้หญิงนะเว้ยเขาชอบของสวยๆงามๆและก็ของมีค่าเว้ยเพลงอ่ะเคยฟังไหม
สร้อยแหวนนาฬิกาข้อมือโทรศัพท์มือถือหนูชอบ
เอาเป็นเลขท้ายสามตัวพอ ถ้าถูกแล้วไม่มาแก้บนให้มีอันเป็นไปภายในเจ็ดวันแต่ไม่ถึงตาย
รางวัลเลขท้ายสามตัวประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยสี่สิบสองเลขที่ออก สาม สามห้า สาม สามห้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถูกถูกถูกหวยสามสามห้าโอ้ยถูกเป็นหมื่น โอ้ยไอ้ร้านถูกหวยไอ้ร้านถูกหวยมันก็ยังงงงมันก็ยังงงงไอ้หลานถูกหวยโอ้ยไอ้หลานถูกหวย
ไปอาบน้ำนั่งฟังวิทยุเอาสามห้าวะ ดีใจได้เงินหมื่นหนึ่งแล้ววะ
นี่แม่ ไอ้ลานไปไหนของมันฮะ ไม่รู้จักไปกินข้าวกินปลานะป่านนี้แล้ว
ไม่รู้สิก็มาตอนบ่ายอะแม่ได้ยินมันโวยวายส่งเสียงดังลั่นห้องไปหมดเลยแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยนะพ่อ
ไปไหนของมันวะไอ้ลูกคนนี้
นั่นน่ะสิ อ้าว อ้าวอ้าว
อ้าว พ่อกับแม่อยู่พอดีเลยอาจ้าเอ๋ ทำอะไรกันเนี่ยฮะ
ก็กินข้าวดูวะไม่เห็นเหรอว่าแต่เองไปไหนมาวะไอ้ลาน นี่นี่นี่ เอ็งถูกหวยแล้วไงวะเนี่ยถึงได้ซื้อเหล้ามาอาบเนี่ยฮะไอ้ลาน
ช่างเขาเถอะ
ทำไมเขาไม่คุยกับเรา หรือเราไม่คุยเราไม่กล้าคุยกับเขาเรา เราชอบเขาเราทำไมไม่บอกไม่คุยอะไรเงี้ยก็เครียดหนักคิดหนัก
เสร็จแล้ว ของเราเองฟังนะ จากไปเหมือนตายจากกันลืมคืนวันที่เคยผ่านมาใจเจ้าดำหนักหนา ก่อนจะไปไม่เคยมาลาความเมตตาไม่เหลือเยื่อใย คนขี้เรอย่างฉัน นับวันคงต้องแก่ตาย ขาดคู่เคียงร่วมเตียงนอนกายสาวใดเห็นใจเอ็นกายหายกอด นอน
ช่วงแรกๆก็หลับนะแต่หลังๆมาไม่ค่อยหลับกินกาแฟหนัก มันคิดมากด้วยมันยังไงไม่รู้ เครียด
เฮ้ยเฮ้ย ทำไมมึงถึงได้โทรมอย่างนี้วะ นอนบ้างหรือเปล่าวะเนี่ย
นอน แต่มันไม่หลับ ตาหลับ ไอ้ราน ไอ้ราน ใครวะ ใครพูดวะ อีกอีกอีกนิดเดียวจะถึงแล้ว ใจเย็นนะ ระวังนะระวัง ระวังมันจะขังมึงให้ตายอยู่ในเนี้ย ระวัง อย่า อย่านะ อย่าขังกู อย่าแกล้งกู อย่าขังกูอย่าแกล้งกูนะอย่าขังกู
กลัวเพื่อนจะขังจะปิดประตูหนีอะไรก็
ทำไมถึงกลัวเพื่อนเขาจะแกล้งหรือว่าไง
ก็ไม่รู้กลัวยังไงไม่รู้เราก็ระแวง เราก็เดินตามไม่เป็น
มึงไปตั้งไกลแล้วเนี่ยมึงทำอะไรอยู่เนี่ย ฮะ โอ้โหวาย
เฮ้ยศักดิ์ กูขอโทษด้วยเว้ย
มึงเป็นอะไรปะเนี่ย
ไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไร
แน่ใจนะ
ไปทำงานไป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 เลยไป
มา
เป็นอะไรวะ ฝากกูซื้อข้าวแล้วก็ไม่ยอมกิน
มันจะฆ่ามึง มึงอย่ากินในร้านมันจะฆ่ามึงมันจะฆ่ามึงถ้ามียาพิษ ถ้ามียาพิษถ้ามียาพิษ กูไม่กิน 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 ถ้ามียาพิษ
สั่งเพื่อนซื้อข้าวกล่องไม่กิน ไม่กินเว้ย กลัวกลัวมีพิษ
ตอนนั้นในความคิดคิดว่าทำไมมันถึงจะมีพิษ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันคิดไปเอง
อืม ไม่กล้ากิน
มึงจะอยู่ไปทำไมวะไอ้สำราญ ไม่มีใครรักมึงและก็ไม่มีใครสนใจมึงหรอกเว้ย ไม่จริง ไม่จริง จนก็จนขี้เรก็ขี้เรใครจะสนใจมึงวะ ไม่ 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 ไม่ก็ไปตายซะไปไป ออกไป ออกไป
เขียนจดหมายเลยจิบกระดาษปากกามาเลยเขียนจดหมายเหมือนจดหมายลาตายอ่ะเขียนเป็นลายฉบับด้วย เขียนแล้วก็ขยำทิ้งเขียนแล้วก็ขยำทิ้ง กินยาพาราไปประมาณยี่สิบเม็ดจะกินให้มันนอนหลับ แบบให้หลับแล้วตายไปเลยอะ กินเสร็จปุ๊บก็โทรมาบอก กินยาไปแล้ว เตรียมมาดูศพมึงเด้อมาเอาศพมึงเด้อ
แม่จ๋า กินยาตายแล้วนะ พรุ่งนี้มารับศพฉันด้วยนะ
ฮะ เหม็นมาจากไหนวะเฮ้ยพวกเราช่วยกันดมดิ
นี่เหม็นว่ะ ไม่เชื่อลองดมดูดิเหม็นมากเลยอะ ลองดมดูเข้าไปดม อือหือสุดยอด โอ้ย
เขาจะเป็นคนไอ้กินตัวแรง ในในร้าน มันก็เป็นที่รังเกียจของเพื่อนๆของสังคมด้วยของทุกคนด้วย เขาแต่เขาก็ไม่แก้ไขแต่ก็เหม็นอยู่งั้นนะ
เนนสกังเอ้ย ไอ้สกังสเกนสกัง
ไอเนนสกัง
ไอเนนสกัง ไอเนนสกังเนนสกังโอ้ ใครไม่อยากเป็นมันนะ อยู่ห่างๆกันแล้วกันกินก็กินให้ห่างๆเล่นก็เล่นให้ห่างๆขอเตือนไว้ก่อนเลยนะไม่งั้นน่ะจะเป็นสกังอีกคนนึง เดี๋ยวกินข้าวต่อ
เราก็ทุกวันเราก็สกังสกังทุกวันเลย เวลาเดินไปไหนก็เฮ้ยสกังมาแล้วสกังอะไรเฮ้ยสกังไอ้สกังก็เลยเปลี่ยนชื่อเขาไปเลย
เฮ้ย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 มานู่นเลยเว้ยมานู่นเลยเว้ย เฮ้ยเองอะ เตรียมตัวหากันได้เลย เฮ้ยร้าน สอบเป็นไงบ้างวะเพื่อน ทำไมทำหน้าอย่างนี้ล่ะ ขอโทษนะเว้ยที่ข้าแกล้งเองอะ ข้าทำไปก็สนุกสนุกอย่างนั้นแหละ นี่ข้าเป็นห่วงเองจริงๆนะเว้ย ก็เองอะเป็นคนเดียวอะในรุ่นเราอะที่ได้ไปสอบนี่หว่า
เออไม่เป็นไรหรอก ข้าก็ต้องขอโทษพวกเองด้วยเหมือนกันที่วันนี้ข้าไม่ได้ช่วยงาน
โอ้ยจิ๊บจิ๊บกับเพื่อน มา สอบไปเหนื่อยๆ กินน้ำก่อนนะ
ขอบใจด้วยที่พวกเองมีน้ำใจต่อข้า
อืม
ข้ายังคอยปลุกปั่นให้คนอื่น เกลียดในร้านไปด้วยอ่ะ
ไอเนสกัง ไอเนสกังไอเนสกังไอเนสกัง ไอเนสกังไอสกังไอเนสกังโอ้โหไอเนสกัง ไอเนสกัง
นับแต่นั้นมา เนนลานก็กลายเป็นคนเศร้าซึม เก็บเนื้อเก็บตัว ไม่พูดไม่คุยกับใคร จะนั่งจะเดิน ก็หวาดระแวงกลัวคนเขาแกล้งเอา
เก็บตัวเงียบๆนิ่งๆสวดมนต์ก็พึมพำพึมพำพึมพำอยู่ในปากใน
พอแล้วอย่ากลัวแล้วพอแล้วอย่าแกล้งพอแล้ว พอแล้ว
เหมือน เหมือนข้าถึงเป็นอย่างนี้ไงไม่ไม่มีใครคุยกับข้าเลย
ต่อสู้กับกิเลสลด อื่นไปตามบีบคั้นกลั่นแกล้งเขาไว้ กรรมเร็วๆมาลิขิตมาออกแบบแผนแปลนชีวิตให้เราได้เจอแต่อุปสรรคให้เจอแต่ความผิดหวังให้เจอแต่ความทุกข์เจออุบัติเหตุอย่างหนักเหล่านี้มันเป็นเพราะผลแห่งการ ชอบสร้างเว
ไว้ กรรมลิขิต